ไป
โชคมันมันให้ได้เหลียกะตากับ มองพุ่นละทำนี่ล่ะ
<laughs>
ตั้งลูก
เห็ดเพิง ได้เห็ดเพิงอ่างอันได้ยุ่งเงานี่เป็นอันได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกได้อ่างพอ
สามดอกพี่น้อง วุด เต็มตาแบบนี้เอา
หมุนมาเนี่ย
พี่น้องเฮ็ดนาเลยครับ มันมีหมูมันติเหรอ หาหมูกันนะ
สวัสดีจ้า แม่น้องวันศิลป์อีสานสตอรี่จ้า
สวัสดีครับบ่าวปุ้ยครับพี่น้องอ่ะพบปอกับที่สารสตอรี่ด้วยพี่น้องเด้อ
ไปเก็บเห็ดกันเด้อพี่น้อง
ตามมื้อนี้ครับแม่วันศิลป์พร้อม ป่าครับเพิ่นว่าที่ไปเก็บเห็ด บ่าวปุ้ยว่าที่ไปเบิ่งงัวกันพี่น้องยังสิขึ้นมาใหม่
เอาปากไอ้ปุ้ย
แม่นหยังคือ
นาข่อยคือมอดอกโลก
นั่นละ
เออ
นะครับ
เอ็งเอา
มาหยังเนี่ย
มันเครียด
โอ้ย
ฮะ
ย่านตะลูกว่าได้กินบ่เขียนสุกพี่น้อง
ฮึ บ่เคียบ
แม่น
ไปมันๆขึ้นไปก่อน
เอาให้ลูกไปย่านลูกล่าเนาะ
แม่น
ย่านลูกโอ้ เมื่อย
นี่แหละล่าสิเล่าอวยพรให้มันมัน
โศกโศกมันมันเด้อลูก โศกโศก
สุกๆมันมัน
ไป
โศกโศกมันมันให้ได้เหลียกะตากับ มองพุ่นละ ทำนี่ล่ะ
<laughs>
ตั้งลูกทำนี่ล่ะให้ลูกได้หลายๆ
มาหอดโขงหอดเล่าเลยเด้อพี่น้อง ไปแตมากับของเขี้ยพี่น้อง เมื่อเช้าก็มา เที่ยวนึงแล้ว ป่านแล้วมาเที่ยวนึงแล้วพี่น้องนั่นเด้ดอกแรกแห้งมันพี่น้อง ดอกแรก เฮ็ดดิน เฮ็ดดินพี่น้อง เด้อจ้ะ เฮ็ดดิน เดี๋ยวมันสิลืมถุงมือพี่น้อง เฮ็ดแป้ง ไข่เฮ็ดละโงก พี่น้อง เฮ็ดละโงกหยังนี่พี่น้องโงกเลี้ยง เอ้ย มันกระเจ้าเคลียร์ไข่เฮ็ดละโงกพี่น้องอืม อืม อืม ละโงกเลี้ยงก็คือพี่น้อง ละโงกเลี้ยงอีหลี พี่น้องไข่หนึ่ง แต่บ่ไข่ใหญ่ นี่พี่น้องไข่หนึ่ง เอ้ยมันติออกรอบใบที่นี่ เฮ็ดละโงกเลี้ยงพี่น้อง อืม นี่ว่าเอ้าเฮ้ยตื่นหมดพี่น้อง พี่น้องมันเป็นเคีย คนล้น เฮ้ย เฮ็ดละโงก สองไข่งามๆเลยพี่น้อง เอาลงไป นี่ไข่หนึ่ง อยู่รอๆกันนี่ พี่น้อง บ้านเฮาเพิ่นใส่เสียมเด้อพี่น้อง ใส่อันมีดบ่ได้จ้าเพราะว่ามัน มันหกพี่น้อง คันเอาเสียมมัน เคลียร์มันผัดเด้ไปไกลจั่งซี้นี่ แม่นสิเลี้ยวเข้าไปคือเห็ดละโงก มันบานแท้ มันแม่นบ่ บ่แม่นพี่น้องใบสาด เดี๋ยวเคลียร์หาน้ำมันนี่ก่อน อืมพี่น้อง ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องมีมันสิน ถือกล้อง เต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย ที่ดีที่สุดนี่ที่ไข่นังไหมพี่น้องผู้รู้อยู่ อยู่เหงาสาดนี่ มันกกสาดบ่กกกิ๊กตัวพี่น้องบ่ได้ อืม อืม ถมไปไข่หน่อยมัน ดอก ดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ย <laughs> พี่น้อง เออ ดอกเห็ดละโงกแหม อัง อังมึงดอกเห็ดละโงกนั่นล่ะ ดอกเห็ดละโงก <laughs> นี่ดอกเห็ดละโงกแหม ใหญ่ได้ใหญ่ดี เอาว่าหันมีน้ำสินได้หลายไข่อยู่เด้อพี่น้อง นี่ หลายไข่เติบอยู่จ้ะ เห็ดแดง สองดอก เห็ดเผิ่ง เห็ดข้านพี่น้อง มันห้อยคนเหยียบ เออ เดี๋ยวเด้อ กำลังไป พี่น้อง มีมันสินนั่น เห็ดพอ หันฝนนั่นเสือมันก็สิเป็นหาดขาวลากๆพี่น้อง จินไข่อยู่มีน้ำล้างพร้อม อันนี้มันเน่ามันถือฝนนี่ มันเน่าพี่น้อง ขวดห้านี่ไข่หนึ่ง นี่มันก็เกิด ป่าไปทางใดผู้พี่น้องอืมไข่หนึ่งพี่น้อง อ่อนๆอยู่จ้ะพี่น้อง ฝนตกห้ำมัน ฝนตกห้ำมันเลยเน่า ไข่หนึ่ง โอ้พี่ พี่น้องเอามันยังเฮ็ดยังกันเนี่ย เฮ็ดดิน เฮ็ดพอ แม่นหมดตัวนี้พี่น้อง โอ้พี่เอากิ่งลงเหรอ เอามันยังคือแตกเปาะโอ้เน่า อ่อนๆอยู่พี่น้องห่างถือกน้ำมันถือกน้ำมันก็เลยเน่า ป่าโอ้โอ้อยู่ทางพุ่นพี่น้อง ยังอยู่ซ้ายพุ่นนะ เฮ็ดพอเกินพี่น้อง เศร้าไปเลยพี่น้องให้ที่มันพอเด็กไข่หน่อย ปุ๋ยท่านมาอยู่พี่น้องไปเบิ้งหัว มีน้ำล้างพร้อมพี่ อู้พี่น้องพี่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  หาบักลากฝนเสือเห็นแตะหากมัน นี่เน่าฝนเสือ อืมไข่หนึ่ง ดินผุๆหาง่ายๆพี่น้อง เอานี่เห็ดดินดอกหนึ่ง น้ำล้างพร้อม เห็ดท่านจ้ะ เห็ดท่าน อีกสองดอก อันนั้นมันเห็ดเห็ดหนังงัว อ้าย ดอกหนึ่งพี่น้อง หยาทางมือ เห็ดหนังงัว พี่น้อง บ่ได้บ่ได้ ป้าได้อันนั่นน่ะ
ดอกน้อยๆนึง
สองดอกมาหันพี่น้อง นี่ของแม่วัดศิล
ไปทำขีดหรอ
เท่าใดนอ นั่นอันพ่อละทาก่อนเด้อ อย่าญาติกัน พี่น้องเฮ็ดหน้าแหล่ สี่ดอกปุ่น หน้าแหล่หน้าแหล่ ต้องหันพากันเคลียร์เฮ็ดทาน ได้เฮ็ดเพิงอ่างอันได้ยุ่งเงานี่ เป็นอัน ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกได้อ่าง นี่ละยุ่งเงานี่อันทั้งเฮ็ดหนังว่าทั้งเฮ็ดเพิง ทั้งเฮ็ดเพิงแม้มันเฮ็ดหลายอย่าง ว่าแม่นอันเฮ็ดอย่างเดียว
ไปครับพี่น้องมาเนี่ยงัวควายกินน้ำเรียบร้อยครับบัดนี้ โอ้ยฝนตกลงมาพี่น้องก็ล่มปูดปีดปูดปีดอยู่บัดนี้หน้าโคกกระเจ้าพี่น้องเอ้ย ฮะ มาฮอดแล้วแม่วันศีลครับตุ้มป้าก็ได้เฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกครับพี่น้องผู้ผู้พีวีอยู่ ได้หลายปะนะ
ได้อึ้ง
พวกไหนอึ้ง
แล้วสินได้อึ้งพร้อมตัวหนึ่ง
เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องมานี่กูพอกับอีสานสตอรี่ครับแม่วันศีลบ่าวปุ้ยพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นขัวเฮ็ดผัวหมองเฮา
เอา เอาปาด หมุนเอเลียเลยพี่น้องเอ้ย
ขัวคักขัวแหน่
เพิ่นเนี่ยขายหญ้าให้ซื้อดอกปีหน้าเพิ่นยังสิบ่ได้หุดเพิ่นว่า
คือเฮาเนาะ คือเฮาปีนั้นนะ
อ่ะไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ ออกก็เด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ้านเฮาบ้านอื่นมันก็สิออกคือกันนั่นล่ะ
ออกหลายปีนี้เฮ็ดบ้านเฮาออกหลายอยู่เนาะ
แม่นอยู่ หาลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้อิสานสตอรี่แม่วันศิลป์ครับพี่น้องมื้อนี้ พร้อม ป้าครับมื้อนี้มากับป้าครับผู้ละคนก็ว่าคู่แฝดพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ปลาอัง
อ่ะไปเรื่อยๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาแลครับ บ่มีหมู่มันติเหรอ หาหมู่กันน่ะ
ไปหาดูดูว่าเฮ็ดมันพออยู่ที่คนเดินขอบให้แขกอยู่ อ่อนๆไป
อืม เฮ็ดนาแลครับพี่น้อง
ต้นเขื่อนเด้พุ่น
เอา
พุ่นกระต่ายเฮาอยู่พุ่น
เคลียร์ลองเบิ่ง
นี่โดดเดียวจังได๋
เพื่อนเพิ่นเอาไปแล้วบ่
ก็คือบ่ทันได้มีอันห้อย อันนั้น
ให้เคลียร์ พี่น้องโอ้ตาดีแต่ อ่อนๆในตัวนี้พี่น้อง
อ่อนๆตัวอ้อๆ
แสดงว่าหมองหันหมองเฮาพ้อเสือมันสิบ่อากลากอยู่ติ ต้นพุ่นเนาะ
สิคือกันล่ะ อ่อนๆอยู่ห้องได้หลายอยู่เด้ข้างล่างพุ่น
อืมพี่น้องเอ้ย
นี่มันกันมัน
เอองามครับพี่น้อง เห็ดแดง
นี่ดอก
โอ้ขายาวแท้
แม่นแถวๆนี้ล่ะพี่น้อง เออเอาเต็มอยู่ พ่อผู้ฟังขัน แกง ขนาดแดงที่ทางนั้นดอกนึงอัน หา เงา แม่หลายดอกอยู่เด้แต่ว่าหังอย่างนั้นก็บ่อยู่ บ่อยู่ ดอกนึงอยู่ในเงา เป็นที่อย่างไร เก็บเขินตัวน่ะ
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดไตเบี้ยบ่ เฮ็ดทาน
เฮ็ดทาน
โอ้
เฮ็ดทาน
ตาดีแท้ เล็ดลอดมากเลยพวกพี่น้องเอ้ย
ต้อง ต้องมีในภูมินี้อีก ไปเอานั่นมา
เห็ดเผิงครับพี่น้อง ปึ๊ดโอ้ คอยซูมเล่าออกมาพี่น้องเอ้ย มีอย่างบ่นี่ ตายเบี้ย เห็นบ่พี่น้อง
พี่น้อง โอ
เห็ดกามัด
้ย
โอน
เฮ็ดเหรียญ
งามครับเพื่อนว่ามีตัว
สูง จักเดี๋ยวหาเบิ่งเกินพี่น้อง
มีหยังบ่
เฮ็ดขอ เฮ็ดขอ
เอาป่าแล้วคือได้เห็ดอันเหลือง
โอ้เฮ็ด
เฮ็ดน้ำฟังได้อยู่ไสอ่าง
ฟัง นี่แหละว่า
นี่
เฮ็ดมันโอ้ย
เอาคุบหนูเอา
เอาไง
คุบหนู
โอ้ยพี่น้อง หาโดด
อ่ะเดี๋ยวนี้ก็มีหาอยู่นี่
เอาแล้วพี่น้องข้าบุทางเฮาบ้านเฮาเป็นซั่นล่ะเป็นลูกถูกข้างนะ บ่เห็นเสื้อซั่นเด้
แต่เก่าก็เป็นจั่งซั้นล่ะอันเห็นมันก็บ่ได้ของดอก
คันเห็นว่าสิของเนาะ อย่าไปของกับตาเขาลงเด้ออย่างเฮ็ดหยังอ่ะ
หาแต่เห็ดเห็ดดิน
อ่อนๆอยู่
อ่ะเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเฮ็ด
นั่นแหละพี่น้อง
อ๋อหน้าแดงหน้าดำก็ได้หมดละ
กำลังออก
มีเพื่อนบ่มีเพื่อนมันเอาไปแล้ว
เดี๋ยวสิหามันก่อน
ใช่พี่น้องก็มางามคักแท้
ดอก พี่น้อง งามบ่
หมุนสามดอกพี่น้องเลย พุดแม่เต็มตาบัดนี้เอา
หมุนมานี่ละ
พูนอีกสองดอกพี่น้องเลย
อึบเอ้าขาขาด
โอ้ดอกงามครับโอ้
ขาบักยาวเลย
อืมเต็มตาหมอกกอกบาด
งามคัก งามงาม
เอ๊ะให้ถึงนกยูงกันนะพี่น้องเลย สามดอกครับ
บัดยามมาอันนี้เรา หมดแล้ว
แม่นว่า
เอาดอกมา นี่ใส่ว่าหันเก็บดอก นี่เป็น เที่ยอ่อนต้นนี่เหมือนกันเนี่ย เที่ยไปละคอนร้อนก็ สั่นแล้วพี่น้องบ่เอิ้นนะ นี่ล่ะอยู่ต้นนั่นน่ะอ้าวนั่นพี่น้อง โอ้ย มันนี่จะพ่ออยู่นี่พี่อัง บ่บ่ได้เด้อยู่นี่
บอกว่าเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ก็บ่ได้ใบตองจักใบวะ
ออกไปก็สิพ่ออยู่ดอก
แม่จะเอาไปสาดปุ๊บ
เอาเบิ่งผลงานครับพี่น้องนี่
มามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่
ป้าก็ได้เฮ็ดดอกงามแท้
นี่
อยู่นำกันเฮ็ดเพิงกันเฮ้ยบ่ได้
นี่ของแม่พันศิลครับอันนี้ของป่าครับพี่น้องนี่
บ่ได้ปะนะ
พร้อมให้ละโงกเลือดละโงกเลี้ยงพร้อมนี่
แล้วคุยเขาไปเอาใบตองจักบาทกัน
ต้องสีต้องตอง
สองตาครับพี่น้องมาสองคน
ที่นี่ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ติดตามติดชมที่มาเก็บเห็ดนำกัน ได้หลายเติบอยู่ คลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่สตอรี่หน้าจ้ะ สวัสดีจ้ะ <laughs> ลาพี่น้อง
สวัสดีครับ ฮะ
พี่แม่เฮาย่างออกไปมันสิมีอยู่
อ่ะโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องได้เห็นได้กินยังเบิ่งกันอีกรอบหนึงครับพี่น้องอ่ะเปิดตาครับ
ไปพุ่นละตามาโขกบ้านเฮาเด้อพี่น้องบ่ได้ไปไกล
บ่ได้